วันนี้นะครับทางร้านมาเปิดให้จองนะครับ เป็นเครื่องอิสกินะครับคันนี้เป็นรถพรวนดินนะครับ ชุดพรวนจะเป็นใบพรวนใหม่แล้วก็ใบพรวนย้อนทางได้นะครับ ระบบ2เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังนะครับ ที่เขาเรียกกันหลังเต่านะครับ รุ่นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้จะมีพวกหินหน่อยนะครับ สีสันก็สวยๆนะครับ มีดิฟล็อกล้อนะครับ ถ้าเกิดเราปลดนะครับ มาลักษณะอย่างนี้นะครับ ดิฟล็อกล้อจะไม่ทำงาน แต่ถ้าเกิดดันเดินหน้านะครับ ดิฟล็อกล้อจะทำงานนะครับ เราสามารถปรับตัวลากสกีหลังนะครับ ให้ดึงลูดดินได้นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ เก่าญี่ปุ่น คันนี้เราเปลี่ยนใบพรวนให้ลูกค้าใหม่แล้วนะครับ ทั้งชุดนะครับ ชุดพรวนดินจะย้อนทางนะครับ อันนี้พรวนดิน เหนียวด้วยนะครับ เละด้วยนะครับ เช็คให้พร้อมใช้งานนะครับ ถ้าจะเลี้ยวก็ให้ปลดดิฟล็อกล้อนะครับ มาลักษณะข้างหลัง ถ้าเกิดจะทำงานก็แนะนำให้ดันเดินหน้านะครับ เพราะว่าล้อทำงานล้อคู่นะครับ สามารถดันเดินหน้าได้เลยนะครับ ลักษณะอย่างนี้ นี่ครับ อันนี้ก่อนพรวนนะครับ พรวนดินแล้วจะแบบนี้นะครับคนละแบบเลยนะครับ เหมาะกับปลูกแปลงผักนะครับ หรือเปิดหน้าดินได้สบายนะครับ รุ่นแบบนี้จะถอดโรตารี่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพรวนดินเกียร์2กันบ้างนะครับ คันนี้ข้อดีคือสามารถพรวนดินได้2เกียร์นะครับ มีรอบไวรอบช้านะครับ อันนี้เกียร์2ก็จะเดินไวขึ้นและใบพรวนก็จะหมุนไวขึ้นนะครับ จะเหมาะกับงานที่เราพรวนไปแล้วนะครับ เพื่อให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้างานที่ยังไม่ได้พรวนแนะนำให้ไปเกียร์1นะครับ ตัวดิฟล็อกล้อลูกค้าจะสับหรือไม่สับก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่สับล้อเขาจะทำงานฟรีนะครับ ถ้าเราสับเดินหน้าไปนะครับล้อทำงานคู่นะครับ เดินคู่ได้ อันนี้มีเวทหน้านะครับ เรายังไม่ได้ใส่ให้ลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจก็จองก่อนได้นะครับ ที่เบอร์ 063 นะครับ 964 9291 นะครับ หรือเบอร์ 082 629 1641 นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดพรวนดินแข็งๆ หรือเปิดหน้าดินใหม่แนะนำให้ไปเกียร์หนึ่งนะครับ นี่ครับหน้างานที่พรวนได้ไวนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าที่เหมาะเอาไปพรวนแปลงผักนะครับ เดี๋ยวมาดูถอยหลังกันบ้างนะครับ คันนี้มีทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับ มีเดินหน้าตัวเปล่าด้วยนะครับ เดินหน้าตัวเปล่าได้2เกียร์ ลักษณะนะครับ ตรงนี้คือเดินหน้าตัวเปล่านะครับ ถ้าเกิดทำงานก็ดันออกไปอีกล็อกหนึ่งนะครับ อันนี้เดินหน้าตัวเปล่านะครับ อันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะครับ ต่อมาเกียร์สองนะครับ ถ้าเกิดเราปลดไปลงสีเหลืองนะครับ แบบนี้จะทำงานนะครับ ชุดพรวนทำงาน แต่ถ้าเกิด ดิ่งอย่างนี้ได้ จะเป็นเกียร์สองเดินหน้านะครับ นี่เกียร์สามนะครับ นี่นะครับก็จะเดินไวขึ้นนะครับ เอาไว้ขับเคลื่อนนะครับ ชุดพรวนเดี๋ยวเรามาดูชุดพรวนนะครับ อาจจะมีหญ้าติดนะครับ ใบพรวนจะหมุนย้อนสลับกันนะครับ นี่นะครับ ชุดในนะครับ เขาจะหมุนถอยหลังนะครับ แต่ชุดนอกเขาจะหมุนเดินหน้านะครับ สังเกตดูนะครับ ว่าใบพรวนเขาจะหมุนคนละแบบกัน นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้ อันนี้พรวนหญ้านะครับ เราแกะออกได้สบายนะครับ แนะนำถ้าเกิดพรวนหญ้าต้องหมั่นดูตลอดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามได้นะครับ วันนี้นะครับทางร้านขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ